ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ ซอยผมยาวนะครับ หลักการตัดนั้นก็คือเรา ม้วนนะครับ เส้นผมไว้ก่อนสองระดับนะครับ คือ สองชั้นนั่นเองนะครับ ชั้นแรกก็คือ ม้วนผมนะครับที่ยาวไว้นะครับไว้บนศีรษะแล้ว แล้วก็หนีบด้วยนะครับหนีบด้วยตัวหนีบนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหลังจากนั้นเราก็จะซอยสามระดับนะครับ ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็ปัดลงมานะครับ เพื่อที่จะให้ เส้นผมบางนั่นเองนะครับโดยการไล่จากด้าน ขวามาด้านหลังแล้วก็จะไปด้านซ้ายกันต่อนะครับ เวลาซอยนะครับเราก็จะซอยแล้วก็ปัดด้วยหวีนะครับนี่คือหวีตัดนั่นเองครับ ค่อยๆไล่ ลงมานะครับ มันก็จะทำให้พวกเส้นผมที่เราต้องการนั้นเบาบางลงมานะครับ จากนั้นก็ ไล่ด้านหลังครับซอยลงมาหนึ่ง สอง สามนะครับปัดลงมาเลยครับ ด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับไล่จากข้างบนก่อนนะครับ สามระดับนั่นเองหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปัดลงมานะครับ เพื่อที่จะให้เส้นผมที่เราต้องการนะครับให้มัน เบาบางลงนะครับ ให้มันสั้นลงนั่นเองนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เส้นผมมันหนานะครับเราก็ซอยลงมา เป็นการซอยผมยาวนะเพื่อที่จะให้เส้นผม นะครับ เบาบางนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ หวีผมลงมาครับจากตัวที่เราหนีบไว้นะครับเอาตัวหนีบแล้วก็หวีลงมานะครับ หวีให้ได้ระดับเดียวกันให้กลมกลืนกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะฉีดน้ำนะครับเพื่อที่จะ ให้อยู่ตัวนะครับและให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะ ใช้นะครับกรรไกรซอยนะครับซอยสามระดับเช่นเดียวกันนะครับ โดยการซอย ตัวที่นะครับเส้นผมที่เรา ปัดลงมานั่นเองอยู่ด้านบนนะครับสลับ ด้านล่างเราซอยเรียบร้อยแล้วครับเราก็ค่อยค่อยซอยลงมานั่นเองนะครับ ซอยสามสามระดับนะครับแล้วก็ปัดนะครับตัด ลงมานะครับ หลังจากที่เราแบ่งเส้นผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะซอยด้านหลังเลยนะครับ จากที่ปัดลงมาค่อยๆซอยลงมานะครับ อันนี้คือซอยผมยาวนะผมก็จะหนามากทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้เส้นผมเบาบางนั่นเองนะครับมันก็จะกลมกลืนกันนะครับแล้วก็จะดูดีนะครับ การเดินหวีนะครับพร้อมกันไกรซอยไปพร้อมๆกันนะครับพอซอยเสร็จก็ปัดเส้นผมลงมาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ นางแบบของเราก็คือน้องหงทองนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปัดนะครับ ฉีดด้วยน้ำอีกที่หนึ่งนะครับตรงไหนที่มันยังหนาอยู่เราก็จะซอยต่อนะครับ อันไหนที่มันเบาบางหรือว่า กลมกลืนกันแล้วเราจะไม่ซอยนะครับ การซอยผมยาวนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าซอยให้มันกลมกลืนกันให้เส้นผมที่มันหนา นะครับให้กลมกลืนแล้วเบาบางลงมาเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ฉีดน้ำแล้วก็ซอยด้วย นะครับกรรไกรซอยเท่านั้นเองนะครับ ชื่นชอบ ซอยผมยาวทรงนี้ก็อย่าลืมมาตัดได้ที่ร้านจิ๊บแฮร์คัทตัดผมชาย ซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แน่นอนกดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม